เปรย์ตัวนี้นะคะก็จะบอกว่า โด่งดังมากนะคะมาเท่าไหร่ไม่เคยพอขายตอนนี้ ไม่มีของในสต็อกแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะอันนี้พี่พรเหลือเอาไว้ทำโฆษณานะคะเหลืออย่างละอันนะคะ เป็นสเปรย์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบเราได้นะคะมีคนไปลอกเลียนแบบแล้วแต่ไม่ฉีดเข้าตาไม่ได้สเปรย์ของเราสะอาดกว่าน้ำแร่นะคะมากมายเหลือเกิน สามารถฉีดเข้าตาได้เข้าปากเข้าจมูกเข้าน้องโฟมคะ น้องโฟมคะ ไม่อยู่นะคะจะให้เอาขวดใหญ่มาให้ฉีดนะคะจะได้ไม่ต้องแกะเนาะ ฉีดเข้าปากเข้าจมูกได้ลูกใครเป็นหวัดหรือใครเป็นไซนัสคุณรู้จักไซนัสไหมคะที่มันปวดมาตาปวดมาเบ้าตานะคะ ฉีดเข้าจมูกเลยค่ะกินได้ค่ะยกขวดกินก็ได้ นะคะยกขวดกินก็ได้ค่ะสะอาดกว่าน้ำที่คุณกินในตู้เย็นคุณไม่รู้กี่เท่า ฉีดเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกนะคะตัวนี้ผลิตเท่าไหร่ไม่เคยพอขายจิ๋วแต่แจ๋วราคาแค่เท่าไหร่คะ200 บาท บางคนบอกว่าถูกไม่กล้าใช้พี่พรตั้งขวดละพันก็ได้ค่ะถ้าใครบอกว่าถูกนะคะติดต่อพี่พรมาค่ะแล้วขอซื้อพี่พรขวดละพันพี่พรยินดีนะคะพี่พรยินดี เวลาสินค้าดีราคาถูกก็บอกว่าไม่ดีไอสินค้าที่แบบแย่ๆแล้วตั้งราคาพันสองพันน่ะลุมซื้อกันจังเห็นผลลัพธ์ไหมคะ พี่พรไม่เคยขายเรื่องของราคาพี่พรขายผลลัพธ์ค่ะ พี่พรไม่ต้องการให้ใครด่าตามหลังค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าถูกอยากใช้มากเลยอ่ะเอ้ยสินค้าแบบดูครูพูดแล้วน่าใช้ แต่200ไม่ใช้ติดต่อครูโดยตรงเลยค่ะ inbox มาค่ะครูยินดีขายให้คุณขวดละ 1,500 ถึง 2,000 ขอแค่คุณบอกว่าคุณอยากได้ขวดราคาเท่าไหร่ครูยินดีมากนะคะครูยินดีครูก็อยากขายแพงค่ะ นะคะไม่มีใครอยากขายของถูกค่ะครูโคตรอยากขายแพงเลยค่ะแต่ครูเห็นใจคนที่เขาไม่มีเงินซื้อไง ครูเคยไม่มีมาก่อนเป็นหนี้30 ล้านคุณรู้ไหมครูซื้อไข่มาทีละแผง ต้มไข่ทอดไข่ต้มไข่ทอดไข่ต้มไข่ทอดไข่กับมาม่ากินอยู่แค่ต้มไข่ทอดไข่มาม่า ซื้อข้าวมาเป็นกิโล2 กิโล5 กิโลหุงข้าวแล้วกินกับอย่างเงี้ยให้ลูกกินข้าวกับมาม่า คุณดูดิคนเคยรวยเป็นร้อยล้านนะคะเวลามันตกต่ำมันอยู่แบบนั้นจริงๆไม่โกหกไม่มโนครูผ่านมาแล้วค่ะครูจึงกล้ามาบอกพวกเราว่า ครูไม่ได้ตั้งราคาสินค้าเพราะว่าเอารวยเลย ถ้าจะรวยอะค่ะต้องรวยจากจิตใจที่ดีเท่านั้น ถ้าใครบอกว่าสินค้าครูมันถูก200 บาทกูไม่กล้าใช้หรอกเดี๋ยวกูตาบอดถ้าบอดอะค่ะครูผลิตมานานแล้วค่ะครูจะบอดเป็นคนแรกให้ดู นะคะทุกวันนี้เป็นไงคะก็ไม่รู้สินะตีนกาหายไปไหนคะรอยเหี่ยวหายไปไหนคะทำไมเหลือแต่หน้าตาที่เปล่งปลั่งประกายสวยงาม ครูขายอะไรไปอะค่ะจักรวาลรู้ค่ะจักรวาลก็ตอบแทนครูไงคะครูขายความสวยความงามให้พวกคุณครูขายความปลอดภัยให้พวกคุณครูขายความจริงให้พวกคุณสิ่งที่ครูได้อย่างที่คุณเห็นค่ะครูสวยแบบไม่ต้องศัลยกรรม เห็นไหมคะจักรวาลจัดให้ค่ะครูจะสวยกว่านี้อีกนะคะแบบเป็นอมตะ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากได้ของแพงก็ทักมาค่ะพี่ครูยินดีขายให้พวกคุณขวดละ1,000 2,000 3,000แล้วแต่คุณพอใจ นะคะเอาที่สบายใจแต่ครูพอใจที่จะขายขวดละ200นะคะที่สำคัญที่สุดซื้อ10ขวดแถม1ขวดซื้อ10ขวดได้ราคาขวดละ150เอาไปฉีดให้หน้าเด้งหน้าเด็กแบบครูไปเลยนะคะครูไม่เคยอวยสินค้าตัวเองแต่ครูชมด้วยหัวใจจริงๆว่าสินค้าของครูมาช่วยเหลือผู้คนนะคะนี่คือสเปรย์ที่ฉีดเข้าตาตาก็จะสว่างสดใสเมื่อก่อนครูใส่แว่นหนาเตอะมากนะคะ ครูเป็นคนที่ใส่แว่นหนาเตอะมากครูเป็นคนตาเอียง สายตาเอียงสายตายาวแล้วก็เป็นคนที่ปวดตาตาฝ้ามาก ครูไปตัดแว่นหนาเตอะนะคะแต่ครูใส่แว่นมันปวดหัวใส่แว่นแล้วปวดหัวครูจะเครียดมาก ครูก็กินชาช่วยแต่เวลามันหนักมากๆมันก็ช่วยไม่ไหวอะค่ะเพราะว่าแว่นมันกดตรงนี้เพราะแว่นมันหนามากหนาจนใครใส่แล้วปวดหัวทุกคน แล้วทุกวันเนี้ยคุณเห็นไหมครูเอาแว่นมาประดับหัวค่ะ ครูเอาแว่นมาประดับหัวค่ะครูไม่ได้เอาแว่นมาใส่แล้วนะคะตาครูดีมากครูถึงกล้าเอามานำเสนอว่าทำไมล่ะคะสินค้า200 บาทอะ คือถ้ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราทำไมไม่เปิดใจนะคะก็ไม่รู้สินะพูดเยอะเพราะว่ารักสินค้าทุกตัวว่าจะพูดน้อยๆก็พูดไม่ได้นะคะ ตัว